สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
ก็ก็แค่อยากจะให้ท่านชี้แจงเพราะว่าตอนนี้คือโอเคว่าตอนนี้อนุญาตให้ดูนะคะนี่เป็นแค่ตัวอย่างเหตุหนึ่งเฉยๆที่แบบว่า
คือคือน่าจะเป็น ผมผมไม่ทราบว่าเป็น ด้านการเมืองบ้างหรือเปล่า
นั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะ
จะลงไปที่ท่านตลอด โซเชียล
แต่ว่าพอพออันนี้คือขออนุญาตให้ท่านได้เห็นก่อนหน้านี้คือท่านนั้น
ท่านรัฐมนตรีช่วยก็โทรมาอยู่ท่านก็รู้ว่า ท่าน คือคำว่าขัดคำสั่งนี่ คำว่าขัดคำสั่งนี่คือเขาใช้คำนี้มันศัพท์อยากให้ทะเลาะกันกับผู้ใหญ่
ใช่เพราะว่าจะลงนามแบบว่าคือ
ปล่อยให้ตรงนั้นเป็น no man's land แล้วก็ ปักปัน
คือตรงที่ยังไม่เป็นการปักปาน
แต่ไม่ใช่หมายถึง ก็รอรอ สิ่งเหล่านี้บางทีก็อาจจะมีอารมณ์ร่วมนะ คือด้วยด้วยการที่ใช่ฮะว่าผู้การทหารบกเสนอชื่อแล้วก็ รัฐมนตรีกลาโหมท่าน จะมีคณะกรรมการแต่งตั้งคณะตรงกลาง อันนี้ก็เขาก็เอาคำพูดนั้นมา แล้วก็ทำให้ท่านผมก็ น่าจะใช้คำพูดที่แบบไม่ ที่อยู่ไปเนี่ย
ด้วยตรงนี้ค่ะ
ครับสถานการณ์ ไทยกัมพูชานะครับ ในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือปัจจุบันเหตุการณ์ปกตินะครับผม ในฐานะเป็นแม่ทัพภาคที่สองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง ยืนยันยืนยันว่าปกตินะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ซึ่งเราก็ได้มี มาตรการพูดคุยกับ ทหารประเทศเพื่อนบ้านเราคือกัมพูชาโดยต่อเนื่อง ตั้งแต่ประชุม จี บี ซี มาแล้ว เราก็ได้รับนโยบายของผู้บัญชาชั้นสูงให้นำไปสู่การปฏิบัติ เราที่อยู่ในพื้นที่ก็ประสานงานกับระดับรองลงมา ตั้งแต่ผบ.ภูมิภาคทหารที่สี่ผู้บัญชาการกองพลน้อยที่สาม ผู้พัน ผู้การในพื้นที่พูดคุยกันในระหว่างที่เราลาดตระเวนเจอกันหรือ มีฐานที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน เหตุการณ์ปัจจุบันนี้ปกตินะครับ ส่วนสถานการณ์ที่ตาเมืองทม ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับก็เหมือนกับที่พวกเราได้ได้รับทราบแล้วคือปกติ ครับก็อยู่ในเขตพื้นที่ของของประเทศไทยเราอยู่แล้วนะครับตามที่ตามข่าวถูกต้องแล้วครับ ก็มีกำลังทหารเราคอยดูแลอำนวยความสะดวก พี่น้องนักท่องเที่ยวของ พี่น้องคนไทยแล้วก็กัมพูชาก็ขึ้นมาบ้างเป็นครั้งคราว เราก็อนุโลมให้ ทางนักท่องเที่ยวกัมพูชาขึ้นมาตามข้อตกลงอยู่แล้ว นะครับ แต่ความรับผิดชอบนั้นก็อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ก็ยังมีคงกำลังทหารอยู่ปกตินะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพียงแต่ว่าบางจุดที่ ที่มีกำลังทหารที่เราประกบ ประกบกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเป็นพื้นที่ล่อแหลม ยังไม่ชัดเจนในการปักปันเขตแดน ทางผู้บัญชาชั้นสูงให้ควรให้ ให้ผ่าออกจากกันก่อนเพื่อ ไปอยู่ที่ตั้งปกติ เพื่อให้สถานการณ์ไม่ต้องตึงเครียดมาก อันนี้เราก็ปฏิบัติอยู่แล้วครับ ก็ เพื่อลดลดการปะทะความไม่เข้าใจกันเป็นบางโอกาส ครับ
ทีนี้ที่มีกระแสข่าวในเรื่องของการตรึงกำลังไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านที่มีการนำกำลังขึ้นมาเนี่ยค่ะในฝั่งของไทยเองเนี่ยมีอะไรอย่างนี้ไหมคะหรือว่าไม่ได้มีมีในเรื่องของการตรึงกำลังแต่ว่าเป็นเพียงแค่การรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
อ๋อการตรึงกำลังก็ปกติต้องตรึงกำลังอยู่แล้วครับ ฝั่งทหารกัมพูชามีที่ตั้งก็ฝั่งไทยเราก็มีที่ตั้ง ทหารฝ่ายไทยเราเช่นกัน เพื่อดูแลความเรียบร้อยตามแนวชายแดนร่วมกัน เราก็มีการตรึงกำลังเช่นกันเขาทหารกัมพูชาเขาตรึงกำลังเป็น มีหน้าที่เป็นรั้วชายแดนเช่นกันอยู่แล้วครับ
ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ปกติ
เหตุการณ์ปกติครับ มีการลาดตระเวนร่วมกันมีการ ทั้งสองฝ่ายครับแล้วก็อยู่ร่วมกันเพื่อเป็นช่วยกันดูแลความปลอดภัยด้วยแล้วก็ดูแล ช้างฝูงช้างอะไรต่างๆร่วมกันด้วยครับพี่น้องประชาชนที่อาจจะหลงหลงพัดเข้าไปในเขต ที่อันตราย ซึ่งบางพื้นที่ก็กับระเบิดยังเรายังไม่ได้กู้อย่างสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นักครับ
ครับที่ที่มีข่าวว่ามีการเสริมกำลังทางฝั่ง แถวแถวดนตวนเยอะครับ ฝั่งกัมพูชาข้อเท็จจริงเป็นไงเขามีการเสริม
ฝั่งกัมพูชาก็ไม่มีครับก็ปกติก็ไม่มีมีการมาตรวจเยี่ยมของผู้บัญชา ทั้งสองฝ่ายซึ่งผมก็ไปตรวจเยี่ยมเช่นกัน โดนตวนสัตโสมผมก็ไปประจำเหมือนกันไปเยี่ยมผู้ใต้บัญชา
ไม่ได้เพิ่มกำลังมากขึ้นไปจากเดิมใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ ครับก็เป็นพื้นที่ฝ่ายที่ตั้งทางทหารเขาอยู่แล้วครับเป็นฐานเล็ก ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วแล้วของเราก็มีมีฐานของเราร่วมกันอยู่แล้วดูแล
แล้วอยากสื่อสารไปถึง นักเคลื่อนไหวในฝ่ายไทยเราเองยังไงบ้างครับเพื่อไม่ให้ ตอกย้ำสถานการณ์ให้มันตึงเครียด
ครับก็ปัจจุบันก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่รุนแรงนะครับ สถานการณ์ไทยกัมพูชาแล้วก็ปกติ นโยบายของผู้บัญชาชั้นสูงท่านก็ให้ จากการประชุม จี บี ซี ก็เรียบร้อยดี ทางกองทัพภาคที่สองก็ปฏิบัติตามนโยบายของผู้การทหารบก ผู้การทหารสูงสุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยเคร่งครัดอยู่แล้ว คือต่างฝ่ายต่างดูแล อธิปไตยของตนเอง ร่วมกันเพื่อ ลด การที่จะมีโอกาสปะทะกันหรือ ไม่เข้าใจกัน ก็คือให้พูดคุยกันเป็นหลักด้วยการเจรจา ขั้นต้นอยู่แล้วครับอันนี้เป็น เป็นสิ่งที่ผู้บัญชาได้มอบหมายให้ซึ่งพวกเราก็เข้าใจครับการปฏิบัติ
ที่เขาชอบชอบหยิบยกตั้งแต่พระวิ หารมาแล้วครับเรื่องอนุสัญญาโตเกียวในฝ่ายความมั่นคงอยากอธิบายชี้แจงกับ ฝ่ายเคลื่อนไหวหรือว่าแม้ประชาชนทั่วไปยังไงบ้างครับว่าเขาหยิบยกเรื่องนี้มาถูกต้องไหม มันถูกยกเลิกไปแล้วไหมอะไรเนี้ยครับตัวสัญญาตัวนี้ครับ
อ๋อเป็น เป็นเรื่องปกติของ คนคนไทยที่รักประเทศชาติอยู่แล้วครับ พี่น้องคนไทยก็สามารถที่จะ พูดคุยสื่อสารพวกนี้ได้ แต่ขอให้ให้ช่วยดูนิดนึงการพูดการจาอะไรต่างๆก็ดูเรื่องความรัก ความสามัคคีของคนในชาติ อย่าให้มีความแตกแยกสามัคคีกัน แล้วก็พี่น้องทั้งสองประเทศด้วยครับก็ขอให้พวกเราได้ช่วยกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่อง ทำมาค้าขายของพี่น้องชายแดนด้วยเศรษฐกิจทั้งสองประเทศเราด้วยครับพี่น้องชายแดนก็ไม่อยากให้ มีเรื่องหรือทะเลาะเบาะแว้งกันของพี่น้องของทั้งสองประเทศอยู่แล้วครับ
ไม่มีฝ่ายไหนที่จะฝ่าฝืนพยายามจะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับที่ทั้งสองฝ่าย
ครับก็อาจอาจจะมีพี่น้องบางส่วนอาจจะมีมีอารมณ์นิดนึงทางด้าน ความเป็นเชื้อชาติของความเป็นชาติชาติไทยนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบขอบคุณนะครับพี่น้องคนไทยทุกคน ผมก็ขอบคุณในในความรัก ของของประเทศชาตินะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยแล้วก็ตัวผมเองแล้วก็กำลังพล ตามแนวชายแดนทุกคน พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ดูแลอธิปไตยของชาติอย่างถึงที่สุดครับ
ท่านครับขออนุญาตนิดนึงก่อนหน้านั้นที่มีการเหตุการณ์ที่เผาศาลาตีมือ คือจากการสืบทราบแล้วตอนนี้เราทราบได้ยังว่าตกลงมันเป็นอุบัติเหตุหรือว่ามีคนเผาหรือฝ่ายไหนเผาอะไร
ตัวนี้ในขั้นต้น ทางกัมพูชาเขายืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุครับซึ่ง ซึ่งเป็นจุดลาดตระเวนเป็นไม่ไม่ได้อยู่ประจำครับ เป็นจุดนั้นเป็นนานๆครั้ง กำลังลาดตระเวนของสามประเทศเราค่อย ค่อยไปเจอกันที่นั่น ทางกัมพูชาเขาบอกว่าเป็นไฟไหม้ที่อยู่ในป่าแล้วก็ลามมา เขาก็ขอโทษเราเรียบร้อยแล้วในนี้เราก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นไหม้ไปแล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็รอการปักปันเขตแดนตามคณะอนุกรรมการปักปันเขตแดนของทั้งสามประเทศร่วมกันครับ
แล้วการสืบสวนของเราก็ก็เป็นไปในทิศทางว่าเป็นอุบัติเหตุ
ครับครับครับเป็นลักษณะนั้นครับครับ
ค่ะท่านคะอีกอันนึงค่ะตอนนี้ที่มีกระแสสังคมออนไลน์ที่ให้กำลังใจท่านแล้วเป็นในลักษณะเหมือนเอ๊ะอ่าทางผู้ใหญ่เนี่ยมีแบบไม่เข้าใจกันเข้าใจไม่ตรงกันหรือเปล่าตรงนี้ค่ะท่าน
ไม่มีครับ ปัจจุบันก็ผมกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ พบปะพูดคุยเพิ่งเจอท่านที่นครพนมครับ ไม่มีอะไรก็ ผมก็ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บัญชาทุกระดับอยู่แล้วครับตัวท่านเองก็ไม่มีอะไรพูดคุยกันดีให้กำลังใจท่านก็เป็นห่วงเป็นห่วง ทหารตามแนวชายแดนเช่นกันนะครับก็ เรียนถึงพี่น้องประชาชนคนไทยว่า ไม่มีปัญหาอะไรทางด้านการบังคับบัญชานะครับปัจจุบันก็เรียบร้อยดีครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านมากเลยค่ะ
ครับครับ
แต่ว่า